สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ถ้าเลื่อนมาเจอพอดีลองหยุดฟังก่อนนะคะ หัวข้อ Pick a Card ในวันนี้ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มีไพ่2กองให้คุณเลือกนะคะ กองที่1และกองที่2นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่มา1กองค่ะ แล้วเราไปดูกันว่าเร็วๆนี้ใครที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเรา ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามใบเตยด้วยนะ ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่1ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลย ใครที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะ โอ้โห คนนี้ซ้ายจัดขวาจัดนะ โคตรจะดุเลยนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้เนาะ นะ หลักๆเลยนะคะ คือคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณมาก่อนหน้านี้ แล้วเงียบหายไปจากชีวิตคุณนะคะ กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง สิ่งที่ใบเตยเห็นคือราศีพิจิกนะคะ ธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ เหมือนจะกลับมาเริ่มต้นมาชำระร้างมาเคลียร์ใจนะคะ กลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ หรืออะไรที่มันยังค้างค้างคาคาใจอยู่ เหมือนเขาจะกลับเข้ามา ใบเตยไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้เขาโสดหรือเปล่า หรือฝั่งคุณน่ะโสดหรือเปล่า ประเด็นคืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดคอมมิตเมนต์อยู่ก็ได้ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะคะ คนคนนี้นะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เป็นคนที่ อาจจะอายุห่างจากคุณหลายปีเนาะ ถ้าอายุไม่ห่างกันหลายปีคือลักษณะนิสัยก็จะเหมือนกับบางทีเหมือนเด็ก บางทีเหมือนผู้ใหญ่อะดูโตกว่าวัย บางทีก็เหมือนเด็กอะเป็นผู้ใหญ่ที่ดูเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกอง2ค่ะ โอ้โห มาก็เป็น6ถ้วยเลยนะคะ คนรักเก่าหรือแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่ามิแน่ใจนะคะ กำลังจะกลับมาอยู่ในลัคนาราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ หรือนะคะเป็นชาวธาตุดิน ธาตุน้ำก็ได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ เคยเรียนโรงเรียนเดียวกัน สถาบันเดียวกัน เคยเป็นเพื่อนกัน หรือเป็นเพื่อนที่แอบรักเพื่อนก็ได้นะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ และจะเข้ามาในชีวิตคุณในเร็วๆนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จักแล้วมันคลิกกัน มันคุยกันแล้วมันโอ้โห มันเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะ จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจิตใจดีอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนรอมชอมไม่ชอบการทะเลาะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับคนรู้จักเขาเยอะนะคะ สังคมรู้จักเขาเยอะ ประมาณนี้ เป็นสถาปนิก เป็นวิศวกรนะคะ ทำงานเกี่ยวกับของกิน